คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA รอบชิงชนะเลิศครับแล้วก็เป็นการพบกันเกมที่ สี่ ระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับแชมป์สายตะวันออกวันนี้เปิดบ้าน เอฟ ที เอ็กซ์ Arena ตอน เจ็ดโมงครึ่งครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับต้อนรับการเยือนของเจ้าไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ต โดยโค้ชของไมอามี่ฮีทครับคือยอดโค้ชอย่างเอริกสโปสตราวันนี้จะได้ดวลกับไมเคิลมาโลนครับซึ่งฝีมือก็ระดับพระกาฬไม่แพ้กันครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ในเกมนี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดในเกมที่ สาม ครับชัยชนะตกเป็นของทีมเยือนอย่างเดนเวอร์นักเก็ตด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเก้าต่อ เก้าสิบสี่ ครับโดยการระเบิดฟอร์มของมหาเทพนิโคลาโยคิชและจามาลเมเร่ครับ โดยวันนั้นครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งทางด้านเดนเวอร์เป็นจามาลเมเร่ สามสิบสี่ แต้ม สิบ รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์ครับเป็นทริปเปิลดับเบิล เสริมด้วยมหาเทพอย่างนิโคลาโยคิชครับ สามสิบสอง แต้ม ยี่สิบเอ็ด รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์เป็นทริปเปิลดับเบิลเช่นกันครับแล้วก็ได้อารอนกอร์ดอนช่วยเสริมอีก สิบเอ็ด แต้ม สิบ รีบาวด์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลและสุดท้ายครับเดนเวอร์นักเก็ตเป็นทีมที่ดีกว่าไมอามี่ฮีทในเกมที่ สาม แบบชัดเจนครับส่วนผู้แพ้อย่างไมอามี่วันนั้นจิมมี่บัตเลอร์ทำ ยี่สิบแปด แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับแต่นั่นก็ไม่เพียงพอเสริมด้วยแบมมาเดบยอ ยี่สิบสอง แต้ม สิบเจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลนะฮะแต่ทีมก็แพ้อยู่ดีครับและได้สำรองอย่างเคลบมาติน สิบ แต้ม สาม รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับสุดท้ายจิมมี่บัตเลอร์ต้องยอมรับสภาพในเกมนี้จริงๆครับต้องไปแก้ตัวใหม่ในเกมหน้าครับและเดนเวอร์นักเก็ตก็ยังเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์เหมือนเดิมครับเอาละครับไปเช็ครายชื่อกันเลยดีกว่าครับผู้เล่นในเกมที่ สี่ ในวันนี้ครับเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับก็มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมเกฟวินเซนต์ในตำแหน่ง point guard มือยิง สาม คะแนนอย่างแม็กซ์สตูดในตำแหน่ง shooting guard และมหาเทพแม่ทัพของทีมไมอามี่อย่างจิมมี่บัตเลอร์ครับยืนในตำแหน่ง small forward เทพบุตรนักรักอย่างเควินเลิฟครับในตำแหน่ง power forward ช่วยทั้งรุกและรับครับวันนี้ความเก่าของเขาต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับส่วนทางด้านแบมอเดบายอครับฤดูกาลนี้ซีซั่นนี้ถือว่าเล่นได้ดีครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอถ้าเทียบกับนิโคลาโยคิชครับวันนี้ยืนในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับสำหรับแบมอเดบายอ ไปที่ผู้เล่นของเดนเวอร์นักเก็ตทีมเยือนกันบ้างครับเรียกว่าเป็น ห้า ผู้เล่นที่ดีสุดในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ครับสำหรับจามาลเมเร่ตำแหน่ง point guard คนนี้คงคว้า เอ็ม วี พี ไปแล้วครับถ้าไม่มีนิโคลาโยคิชนะฮะสำหรับจามาลเมเร่ครับส่วนเคนทาเวียสคาเวโปฟนะฮะเป็นมือยิง สาม คะแนนในตำแหน่ง shooting guard ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับ สองสาม เกมล่าสุดเล่นไม่ออกนะฮะในตำแหน่ง small forward ครับเกมนี้ต้องยกระดับให้ดีกว่าเดิมครับส่วนเจ้าพ่อมหาดังครับอารอนกอร์ดอนยืนในตำแหน่ง power forward ครับช่วยเกมรับเป็นหลักและแน่นอนครับ เอ็ม วี พี Final นะฮะตัวเต็งสุดๆครับนิโคลาโยคิชตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับ และนี่ก็เป็นรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บในวันนี้เจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับก็มีแค่เจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่เท่านั้นครับซึ่งเป็นความหวังเล็กๆของไมอามี่ครับว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือไม่ในเกมที่ สี่ นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับความเห็นส่วนตัวคิดว่าไมอามี่ไม่น่าจะส่งไทเลอร์ฮีโร่ลงในเกมนี้ครับ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง สอง ทีมครับ สถานการณ์ล่าสุดของไมอามี่ตอนนี้ตามอยู่หนึ่งต่อสองในซีรีส์ครับ ถ้าเสียเกมในบ้านไปอีกเกมครับโอกาสคว้าแชมป์แทบจะไม่เหลืออยู่ครับส่วนสถานการณ์ของเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้ความมั่นใจสุดๆนะฮะโมเมนตัมของทีมดีมากครับ โดยทรงบาสในเกมที่สามนะฮะต้องยอมรับว่าเดนเวอร์เหนือกว่าเยอะจริงๆครับ rebound ได้ถึง ห้าสิบแปด ครั้งครับไมอามี่ rebound ได้แค่ สามสิบสาม ครั้งนี่ก็เป็นตัวตัดสินเกมได้อยู่แล้วครับว่าทีมไหนเป็นทีมที่ดีกว่าในการเล่นบาสเกตบอลครับ เอาละฮะจับคู่ match-up ในวันนี้ครับก็ยังเป็นการดวลกันอีกครั้งระหว่างมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับดวลกับมหาเทพอย่างนิโคลาโยกิชครับซึ่งตอนนี้คิดว่าไม่มีคนไหนจะสู้เขาได้ในลีก NBA ในตอนนี้ครับ สามสิบจุดห้า แต้มต่อเกมครับ rebound ได้ถึง สิบสามจุดสี่ ครั้งครับแล้วก็มี assist ถึง สิบจุดหนึ่ง ครั้งเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเป็นสถิติที่ unbelievable น่าเหลือเชื่อจริงๆครับสำหรับนิโคลาโยกิชครับและนี่ก็คือทัศนะของจารย์เจในเกมนี้ครับเป็นเกมที่ สี่ ในรอบ NBA Final นะฮะถ้าเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งอย่างที่ผมเคยบอกไปครับไมอามี่สู้เดนเวอร์ไม่ได้จริงๆครับมีตัวแบกแค่จิมมี่บัตเลอร์เท่านั้นครับแต่มิติเกมรุกเกมรับของทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตมีความหลากหลายมากกว่าครับคู่หูดูโออย่างทางด้านนิโคลาโยกิชและจามาลเมเร่คือมหาเทพทั้งคู่ในตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นครับในเกมนี้แม้ไมอามี่ได้เล่นในบ้านก็ไม่มีประตูสู้อยู่ดีครับเดนเวอร์น่าจะบุกมาคว้าชัยอย่างต่อเนื่องครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุก quarter สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ